ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าค่าตรีโกณมิติอย่างไซน์ คอส แทน โคเซก เซก และคอตที่เราเรียนกันมันมาจากไหน ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจอย่างง่ายผ่านมุมในวงกลม1หน่วยกัน โดยฟังก์ชันตรีโกณมิติหลักๆที่ใช้ในการหาค่ามุมในวงกลม1หน่วยมีดังนี้ครับ cos เท่ากับ x โดยฝั่งขวาค่า cos ที่ได้จะเป็นบวก และฝั่งซ้ายค่าที่ได้จะเป็นลบ sin เท่ากับ y โดยด้านบนค่า sin ที่ได้จะเป็นบวก ด้านล่างค่าที่ได้จะเป็นลบ ต่อมาจะเป็น tan ซึ่ง tan ก็คือการนำค่า sin หารด้วยค่า cos และส่วนสุดท้ายคือ cosec sec cot ซึ่งคือส่วนกลับของ sin cos และ tan ตามลำดับ วงกลม1หน่วย คือวงกลมที่มีรัศมีเท่ากับ1หน่วย และมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดหรือ0 0 โดยจะมีแกน x และแกน y เป็นหลัก และมี4จตุภาค โดยจตุภาคที่1ค่า cos และ sin จะมีค่าเป็นบวก จตุภาคที่2ค่า cos เป็นลบ ค่า sin จะเป็นบวก จตุภาคที่3ค่า cos และ sin มีค่าเป็นลบ และจตุภาคที่4ค่า cos เป็นบวก ค่า sin เป็นลบ และนี่คือค่าอัตราส่วนตรีโกณมิติของมุม 30 องศา 45 องศา 60 องศา ที่ควรทราบ ยกตัวอย่างมุม 30 ไซน์ 30 คือ1ส่วน2และโคเซก30 คือส่วนกลับของไซน์ 30 ค่าที่ได้ก็จะเป็น2ส่วน1เช่นเดียวกับเซกและคอตที่เป็นส่วนกลับของคอสและแทน ต่อมาจะมีคำถามตามมาว่า แล้วทำไมคอสถึงเป็น x ไซน์ถึงเป็น y ซึ่งเรื่องนี้จะอิงจากทฤษฎีพีทาโกรัสและนิยามตรีโกณมิติจากสามเหลี่ยมมุมฉาก โดย ถ้าเรามีสามเหลี่ยมมุมฉากที่ด้านตรงข้ามมุมเท่ากับ y ด้านประชิดมุมเท่ากับ x และด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับ r ตามทฤษฎีพีทาโกรัสจะได้ว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองและนิยามตรีโกณมิติจากสามเหลี่ยมมุมฉาก คือสมมุติว่าเรามีมุมเซตาในสามเหลี่ยมมุมฉาก จะมีด้านตรงข้ามมุม ด้านประชิดมุม และด้านตรงข้ามมุมฉาก ซึ่งจะนิยามว่าไซน์เซตาเท่ากับด้านตรงข้ามมุม ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก คอสเซตาเท่ากับด้านประชิดมุม ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก และเมื่อนำสามเหลี่ยมมาวาดในวงกลม1หน่วย เราลากเส้นรัศมีออกมาทำมุม 45 องศา กับแกน x จุดปลายรัศมีอยู่ที่ x และ y ก็จะเกิดเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยเส้นประสีเขียว เท่ากับความยาวแนวตั้ง หรือก็คือด้านตรงข้ามมุมเท่ากับ y เส้นประสีม่วง เท่ากับความยาวแนวนอน หรือก็คือด้านประชิดมุมเท่ากับ x เส้นประสีแดง เท่ากับรัศมี หรือก็คือ 1 จากนิยามตรีโกณมิติในสามเหลี่ยมมุมฉากไซน์เซตาเท่ากับด้านตรงข้ามมุม ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับ y ส่วน1คอสเซตาเท่ากับด้านประชิดมุม ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับ x ส่วน1ดังนั้นบนวงกลม1หน่วย พิกัดแกน x ของจุดปลายรัศมีจะเท่ากับคอสเซตาพิกัดแกน y ของจุดปลายรัศมีจะเท่ากับไซน์เซตา แต่เพราะทุกจุดบนวงกลม 1 หน่วย ต้องสอดคล้องกับสมการ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง ซึ่งเรารู้แล้วว่า x เท่ากับ cos เซตาและ y เท่ากับ sin เซตาและเพราะวงกลมเป็นวงกลม 1 หน่วย r จึงเท่ากับ 1 ดังนั้นจะได้สมการว่า cos กำลังสองเซตาบวก sin กำลังสองเซตาเท่ากับ 1 จึงอธิบายได้ว่าทำไมบนวงกลม 1 หน่วย เราจึงใช้ cos เซตาเท่ากับ x sin เซตาเท่ากับ y ต่อมาผมจะมาอธิบายการหาค่าตรีโกณมิติของมุมต่างๆ ผ่านฟังก์ชันตรีโกณมิติรอบจุดศูนย์กลาง โดยวิธีนี้จะยึดแกน x เป็นหลัก ตัวอย่าง sin 45 องศา sin 45 องศา เกิดจากเมื่อหมุนมุมจากแกน x เริ่มต้นที่ 0 องศา ไป 45 องศา เท่ากับ sin 0 องศา บวก 45 องศา จะได้ sin 45 องศา เท่ากับรูท2ส่วน2หรือจะเป็น 1 ส่วนรูท2ก็ได้ หมุนไปอีกที่ sin 135 องศา เกิดจากเมื่อหมุนมุมจากแกน x เริ่มต้นที่ 0 องศา ไป 135 องศา ด้านสิ้นสุดการหมุนอยู่ฝั่งไหนยึดฝั่งนั้น จึงได้ว่า sin 135 องศา เท่ากับ sin 180 องศา ลบ 45 องศา ยึดแกน x เป็นหลัก ดังนั้น sin 135 องศา จึงหาค่าได้จาก sin 45 องศา เท่ากับรูท2ส่วน2หรือ 1 ส่วนรูท2ต่อมาที่ sin 225 องศา เกิดจากเมื่อหมุนมุมจากแกน x เริ่มต้นที่ 0 องศา ไป 225 องศา ดังนั้น sin 225 องศา เท่ากับ sin 180 องศา บวก 45 องศา ยึดแกน x เป็นหลัก จึงหาค่าได้จาก sin 45 องศา แต่เพราะว่าด้านสิ้นสุดการหมุนอยู่ที่จตุภาคที่ 3 ซึ่งจตุภาคที่ 3 y มีค่าเป็นลบ จึงได้เป็นลบ sin 45 องศา เท่ากับลบรูท2ส่วน2หรือลบ1ส่วนรูท2และสุดท้าย sin 315 องศา เกิดจากเมื่อหมุนมุมจากแกน x เริ่มต้นที่ 0 องศา ไป 315 องศา ด้านสิ้นสุดการหมุนอยู่ฝั่งไหนยึดฝั่งนั้น จึงได้ว่า sin 315 องศา เท่ากับ sin 360 องศา ลบ 45 องศา ยึดแกน x เป็นหลัก ดังนั้น sin 315 องศา จึงหาค่าได้จาก sin 45 องศา แต่เพราะว่าด้านสิ้นสุดการหมุนอยู่ที่จตุภาคที่ 4 ซึ่งจตุภาคที่ 4 y มีค่าเป็นลบ จึงได้เป็นลบ sin 45 องศา เท่ากับลบรูท2ส่วน2หรือลบ1ส่วนรูท2ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่ารูปที่ได้จะเหมือนกับกระจกที่กลับด้านกัน ซึ่งทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ หวังว่าทุกคนคงได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องตรีโกณมิติไม่มากก็น้อย จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ